DFC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ มาหอดมาถึงตัวเลขนะคะ แนวทางของแม่น้อยนะคะ วันนี้ติดตามตัวเลขแนวทางของแม่น้อยตำลาวนะคะสำหรับเอ่องวดที่ผ่านมาตัวเลขของแม่เข้าหกแปดมันออกแปดหกด้วยเนาะ
แม่นครับมันเข้าตัวกลับ
นะคะ ไปพี่น้องเดี๋ยวลงไปหาแม่น้อยกันนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ อันบ่ต้องปิดคักเด้อเพราะว่าแบตมันหมดพอดีให้มันอันนี้จักหน่อย
อืมโอเค
โอเคพี่น้องแบตหมดใช่แล้วบ่แบตหมดแบตหมดอื้อชาร์จมาแล้วพี่น้องมาหอดมาถึงแล้ว สวัสดีค่ะแม่น้อย
จ้า
โอ้อากาศดีเนาะแม่เนาะ
จ้าโอ้หนาวแล้วมันขึ้นนี่
ดอกไม้ก็สวยหาหนาวบ่
คักคักมันขึ้น
หนาวตัวผักมันจังสิงามนั่นเห็นบ่ผักเขียวเหรอ
เออ เออ
โอ้ยหนูสิได้ไปหาฝุ่นมาใส่ผักหนูอยู่ผักไม่หน่อยงามพี่น้อง
เออ
เจ๊ตังก็สิไปหาเฮ็ดแปลงผักยังบ่แล้วเดี๋ยวสิไปเฮ็ดอีกอยู่จักหน่อย
เออ จ้า จ้า
เอาหมองใดเอาหมองนี่บ่
ไป เพิ่นละว่าเก้าเพิ่นละ
หมองเก่าบ่
จ้าเมียนั่งค่ะ
แม่น้อยสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าโอเค
เลขแม่น้อยเขาได้พี่น้องไปไปมองคุณบ่แม่
จ้า
เพราะอากาศดีได้มานี่
เอาก่อนว่าจะตลาดนัดกับยายสอน
ค่ะ ได้หยังไปตลาดมานี่
เออซื้อเสื้อซื้อผ้าซื้อหยังไม่บุ
อ๋อมันจะปีใหม่แล้วเนาะแม่เนาะ
อ่า
นะคะ
อือ
สำหรับท่านไหนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ว่าสิมาแต่มือพุ่นผัดค่าเฮ็ดประตูบ้านอยู่
วานบ่มีเหล้าเนาะ เออนี่แต่ บ่
รั่วบ้านนะแม่แม่
เออ
บุญทำเฮ็ด
FC หลายท่าน
เออเพิ่นเฮ็ดเองติ
เฮ็ดเองเชื่อมเองอ่ะแหล้ว
เออใครตัวเราเสียมเป็น
เฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่า <laughs> มันบ่ค่อยว่างบ่มีเงินจ้างเขาเจ้า
เออ เออเฮ็ดเอา
อ่ะ
ในมา
หั่นล่ะ
เนาะ
ตามตัวเลขแนวทาง
คอยเฮ็ดไป
อืม
น้อยให้หน่อย
เห็นอีแม่คอยเฮ็ดไปห้อยบุญธรรมเฮ็ดคือแม่น้อยแหน่ว่ะ
จ้า
มันจังบ่เปลืองเงินเฮาก็บ่ได้มี
แม่น้อยแล้วนะครับ
ว้าย
ทุนหลายปานนั้นเนาะแม่เนาะ
มื้อละ500เขาเอาค่าแรง
โอ้ ยก็แม่นแล้วเนาะ
สำหรับวันนี้นะครับ เป็นวัน
มื้อละ500มันก็บ่มีทุนเด้บางเทื่อเฮาใส่งบไป
วันจันทร์ที่
แม่นตั่ว
เบิดแล้ว
อือ
ธันวาคม 2567 นะครับ
ก็เลยอุตส่าห์เฮ็ดให้ลูก
ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับก็ขอสวัสดีมิตรลานะครับเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางตำลาวกับคุณแม่น้อยนะครับ แม่น้อยเพิ่นเปิดตำรารอเลย แม่สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
สวัสดีคุณแม่น้อยนะครับ
มึงเนี่ย
งวดที่ผ่านมาของแม่น้อยตัวเลขของแม่น้อยกับเขาด้วยครับ
จ้า
เด้อคนเขาหกแปดนะครับ
อันนี้ เบิ่งแหน่ทั้งบนทั้งล่างหกเจ็ดบ่ได้จับให้
ปาด
โน่นี่เด้นี่แม่เฮาก็มาเบิ่งออกแล้วจักมาเบิ่ง
ค่ะ
เบิ่งเด้ทั้งบนทั้งล่างเลย 67แหม้
โอ แน่นอนอีหลีกลับมาแล้วนะคะ
โอ๊ ย
เลขแม่หน่อยกลับมาแล้วเด้อ FC
เอ๊ะ
เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แน่นอนแน่นอน
ทั้งบนทั้งล่างบ่ได้จับให้เด้
เพิ่นสิอั่นให้ FC โชคดีใส่ปีใหม่ได้นี่
จ้ะ
อ่ะ วันนี้เป็นวันที่สามสิบแม่นบ่คะแม่
แม่น
ที่สาม
เขียนไว้แล้วนี่มื้อมื้อวานนี่
ค่ะ
ลองเบิ่งกันนะ30ว่าซั่นดอก
ส่งท้ายที่เก่านะแม่เนาะ
จ้ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ใครเข้ามา
ศูนย์หลายเด้ เออ
ก็ขอให้โชคดีมีโชค
เฮ็ดไว้แล้ว
ครับ
ลาภเดี๋ยวจะตั้งตั้งกล้องไล่สดกันจักหน่อย
แม่น้อยตำลาวันนี้นะครับ
เอาผู้ใดเข้ามานะคะ ให้กำลังใจแม่เพิ่นกับพอดีจังหวะ แบบเพิ่งมาจากตลาดแมันบ่
จ้ะ จ้ะ
ต้องไปซื้อแนวมาตุนไว้เด้คนซื้อไปมันช่วงนี้มันบางเทื่อในตลาดมันก็อยากของขาดเด้
อืม อืมหาหม้องย่างก็บ่มีคนหลายหลาย
แม่นบ่
เออ
คนหลายแม่นบ่ค่ะ
หลาย
เพราะว่ามันเป็นไอ้สิ้นปีเนาะมันสิบ่ทันแม่สิ
คือบ่ลงเบิ่ง ล่ะ หาหม้องย่างไปก็บ่มี
บ่แม่นสิไปตามตัวเลขหลายหม้องอยู่มื้อนี้มันก็เลยสิบ่ทันทำเวลาถ้าได้นี่
บ่ เออ ซั่นแหล้วมื้อแลงบ่มื้อแลงบ่
เพราะว่าสิเพราะ น่ะ
โอ
ก็มื้อแลงอยู่แต่ว่าสิไปตามรัฐบาลไทยนำแหมหลายหม้องแหมค่ะ
๊ยแม่นอีหลี บ่ รัฐบาลไทยเราก็เอาแล้วล่ะเนาะ
ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้อะสิย้ำให้ FC อยู่ย้านเพิ่นลืมแหมค่ะแม่
บ่
แม่น
เออ
ถ้าเราบ่ย้ำเพิ่นสิลืมเด้
แม่นอยู่
เราต้องย้ำเพราะว่าเดี๋ยว FC จะลืมว่าเลขผู้ใดสิเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
อ่ะเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจให้แม่น้อยนะคะ
อ่า นี่
แม่น้อยให้แปด
แม่แม่
กดไลค์กด
ชุดเหมือนเดิม
แม่เฮ็ดแล้ว
แชร์นะคะ
ครับ
ท่านผู้ชม
อ่ะเดี๋ยวต้น
เออ
ต้นฉบับของคุณแม่น้อยให้ดูนะครับนี่ด้วยครับเด้อที่แม่น้อยให้
FC โทรมาอยู่บ่แม่
วันนี้นะครับ
เพิ่นโทรมาอยู่
มีคนถือบ่จ๊ะ
อั่นมื้อนี้เพิ่นโทรมาอยู่ซุเที่ยเพิ่นก็บ่โทรจั่งใดบุ
อืม แสดงว่างวดที่มันถือเขาอาจจะบ่ได้เบิ่งหรือเปล่า
นางอันหนึ่ง
แล้วก็เลยแบบว่า
แม่น
บางเทื่อมันห่างห่างเนาะมันก็เลย
เพิ่นหนึ่งก็ว่าบ่สบาย ก็ว่าเป็นไข้เป็นหยังเลยก็เลยบ่ได้โทรมา
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ เอาพี่น้องคิดฮอดคิดถึงเด้อถือพิษจังใดกะ ฝากไว้นะคะ
ว่า
ตัวเลขของแม่น้อยนะคะ
เออพาเพิ่นเข้าให้
แม่น้อยวงกลมให้ห้าชุดนะครับเนาะจะมีเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองศูนย์เก้าเจ็ดเก้าศูนย์นะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ
จ้ะ
ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ จะมีศูนย์แปดแปดเก้าและหนึ่งสองนะครับสำหรับแนวทางสองตัวนะครับ เดี๋ยวแนวทางสามตัว เดี๋ยวมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวตั้งกล้องไลฟ์สดให้ FC
อือฮึ
YouTube เบิ่งกันพี่น้อง เพราะว่าบางเทื่อเฮาลงบ่ทันก็ให้เบิ่งทางไลฟ์สดเอาเด้อนะคะ
อ่ะเพื่อปูเป็น้ให้ทรงถ่ายปีเก่าเนาะแม่เนาะ
มาแล ว
จ้า
เอางวดที่ผ่านมานะครับ ของคุณแม่น้อยก็เข้าได้อครับ เด้อเข้าหกแปดนะครับ แต่ผลรางวัลมันออกแปดหกเนาะแม่เนาะ
จ้า
มันเข้าตกกลับนะครับ
67เพิ่นบ่ได้เอาให้
ครับ ก็สั่นในทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
สูตรอยู่สูตรสูตรตรงมีเทิงบนเทิงล่างเดะล่ะ
ครับ
ว่ามันเพิ่นสิบ่ไปจั่งซั้นเนาะแม่ก็เลยบ่ได้จับให้
แต่มีในสูตรเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืมจักสิได้
ใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะรับชมอยู่ที่ไหนคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็เอ่อติดตามแนวทางตำลาว
เทวดีวากได้แล้วนำเพิ่นแหน่
เพิ่นฝันบ่ครับเพิ่นเอาความฝันให้ฟัง
บ่ เออ
เดี๋ยววันนี้ติดตามรับชมด้วยกันเลยนะคะว่า วันนี้ตัวเลขของแม่จะให้กี่คู่แล้วก็ให้ตัวไหนบ้างนะคะ
งวดนี้บ่ทันให้เพิ่นลงให้ตั่ว
ตรงใจแล้วก็โดนใจใครบ้างนะคะมาแล้วพี่น้อง FC มาแล้ว
เออ
FC มาแล้ว แม่หวัดดีอีกรอบค่ะ
สวัสดีจ้า FC
FC เจ๊ตังคนภูไทยนะคะกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อไลฟ์สดทางสองช่องทางเนาะกลัว
จ้า FC เบิ่งเอา
FC ดูไม่ทันนะคะ คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องผู้ใด
อือฮึ
ติดตามแม่หน่อยนะคะ FC แม่หน่อย
อืม
จะฝ่าลืมได้
เพิ่นนั่นก็โทรมาแต่เช้าพู้นบ่
บ่
เพราะว่าบ่สบายว่าซั้น
อ๋อเพิ่นบ่สำบาย
เออ
ค่ะ
บ่ได้ อั่นค่อยโทรมาว่าซั้น
อืม
บ่สบายตั่วแม่ว่าซั้นเพิ่นเป็นไข้
โอ้ ค่ะ ปกติเพิ่นโชคเพิ่นหมานเพิ่นก็โทรมาหาแม่ตลอด
จ้า
อืม คือว่าแต่อากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะเนาะ
เออ
อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงนะคะ ช่วงนี้เนาะ
อืม
เดี๋ยว ตัวเลขของแม่แม่คือว่าเขาทั้งบนทั้งล่างบอกคันเบิ่งในสูตร
เออ
อืม
สูตรตรง
สูตรตรงเขาทั้งบนทั้งล่าง
67มีทั้งบนทั้งล่างแม่ก็บ่ได้คิดว่าสิอันนี้เนาะก็เลยบ่ได้เอาให้ก็เบิ่งอยู่
อืม อืม ค่ะ
บัดออก <laughs> เพิ่นบอกแล้ว
ของแม่นี่ปกติจะมีสามสูตรเหมือนเดิมเนาะค่ะ
แม่น
จะมีสูตรตรงสูตรหางหมาแล้วก็สูตรอีหยังก็จอม
สามสูตร เออสูตรยาว
สูตรยาวพี่น้องนะคะ
จ้ะ
มีสามสูตรที่แม่เฮ็ดนะคะ
ตัวใดก็เบิ่งก็เป็นตัวสำคัญก็ยังจับให้
อืมคำว่าตัวสำคัญเนี่ย
เบิ่ง
คือแม่จะเบิ่งว่าตัวใดมันชนกันหลาย
แต่ว่า แม่นล่ะ อันนั้นก็แม่รู้ว่าซนอยู่ว่า
ฮะ
มันพศเพิ่นสิให้ออกอยู่บ่ว่า67เนาะก็เลยบ่
นี่แม่ก็เลย โอ้ยอย่าเอา
ก็ บ่
เลยบ่เอาซ้ำ
บ่เลยบ่เอา โอ้ยว่าคือเฮ็ดเส้นแต่น้อว่า
มันจัน FC เนาะ
เออ แม่น
เอาพี่น้องอย่าอย่าลืมเด้องวดนี้ล่ะ
ว้าย เนาะ
ก็สั่นในทั้งบนทั้งล่างเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่
ขอบคุณค่ะ คุณคุณแดงบอกอีหยังเนาะอ่านมาจากไหนคุณแดง สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับแม่น้อยค่ะ โอ้แม่น้อยใส่เสื้องามเถอะได้
สวัสดีจ้า มาแต่ตลาดนัดจ้า
อ่ะ นั่น อีแม่มามาแต่ตลาดนัดมานี่แต่งตัวใส่เสื้อสี
พอดี
ห้อยเสื้อสีแดงสี
พอดีมาแต่ตลาดนัดเนาะ
สีแห้งเลยมาเนี่ยค่ะ วันนี้คุณแม่สวยนะคะ พี่น้อง คุณแม่สวยเด้มานี่อ่ะบุญธรรมเป็นคนเอ่อพิมพ์ตัวเลขให้แล้วพี่น้อง
อืม
พิมพ์แล้ว
อ่าแม่
ต้นฉบับก็มีนะคะ พิมพ์ใหม่ก็มีนะคะ อ่ะตัวเลขของ
สีวงกลมสีแดงนะครับ
ให้ FC เพิ่
คุณแม่
แม่น้อยนะคะ
นเบิ่ง
แต่ว่าถูกต้องนะแม่เนาะ
จ้า
แม่บอกสู่ FC ฟังแหน่
จ้าให้ FC เบิ่งเอา
ครับ
ถ้าเพิ่นเข้า
ให้ FC เบิ่งเนาะ
จ้าให้ FC เบิ่งเอาเด้อ
อวยพรให้ FC แหน่แม่
มักตัวใดก็เรียกเอาคันว่าหลายเติบให้
มักมักตัวใด
รวยๆให้ปังๆเด้อปีใหม่แล้วเด้
ค่ะ
FC เอ้ยปี
ค่ะ
ปี 68เด้
มัก ค่ะ ปีหกแปดเนาะแม่เนาะ
โอ้ 68 แล้ว
แต่ว่าให้เอาอันเงินปีหกเจ็ดไปใส่ซะก่อนนี่
จ้า
ไปใส่ในปีหกแปดเนาะ
จ้า
นะคะ
ปีใหม่ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย
ค่ะ
สุผู้สุคนล่ะ
แม่ แม่หายงวดที่แล้วนะคะ
อืม อืม
เอ่อหกแปดมันออกแปดหกแต่ว่าในสูตรน่ะ แม่ว่ามีอันหกเจ็ดนำแม่นบ่
แม่น
มันเขาทั้งบนทั้งล่าง
นี่
แต่ว่าจับมาแค่ตัวเดียว
อา
นึกว่ามันจะบ่ออก
แม่ แม่ แม่ว่ามันพ.ศ. 67แม่ก็เลยเว้าไปคิดว่าย้าน
อ๋อ
มา มาเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อ่ะ
โอ้บ่คือ พ.ศ. บ่ออกคักแท้น้อ
เอาให้เบิ่งเอาเด้อครับและสำหรับตัวเลขแนวทางที่วงกลมสีแดงเป็นชุดเน้นของคุณแม่น้อยนะครับสำหรับคนทุนน้อยแม่น้อยเป็นว่าสำหรับคนทุนน้อยนะครับ จะมี 7 8 0 1 2 0 9 7 และ 90 นะครับสำหรับตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ 08 89 และ 12 นะครับสำหรับแนวทาง 3 ตัวแม่น้อยให้
ศูนย์อยากมาล่ะ
2 ชุดนะครับ 7 7 8 และ 112 นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ แม่น้อยจับให้ 9 กับ 7 นะครับ
โอเคค่ะเอาแม่เอาลงสะก่อนเฮา
จ้า เบิ่งรัฐบาลไทยอยู่ดอก
อ่ะใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ก็ขอให้เป็น
จ้า
ตัวเลขที่เอ่อเฮงๆ ปังๆ นะคะ ตัวที่วงกลมเป็นตัวเน้นของแม่นะคะ ปังๆตำราววันที่ 30 ธันวาคม
จ้า
พศ 2567 นี้ โอ้ 67นึกว่าบ่มาอีแม่เลยบ่เอาว่าซั่น
เอาแม่ขอรัฐบาลไทยนะครับ
ค่ะ
เออ
อ๋อ ย้ำรัฐบาลไทยให้ FC นิดนึงเนาะ
เออเออ
ผมก็ลืมอยู่ในแฟ้มนะครับ
อ่ะ
เออ เนาะ
อ่ะสำหรับรัฐบาลไทยของคุณแม่น้อยครับ
วันที่สองอยู่ดอนเนาะ
อันนั้นก็ได้แม่โชว์เอ็นเอ็นไปนิดนึงอ่าโอเคแม่ อ่ะเดี๋ยวย้ำนะคะ ตัวเลขรัฐบาลไทยมาฝาก FC หน่อยนะคะ ย้ำย้ำพี่น้อง ขยายก่อนเด้อขยายตัวเลขให้ดูก่อน
ใกล้แล้วเด้
มองข้ามไปแล้ว เดี๋ยวขยายตัวเลขให้ดูก่อนนะคะ
เป็นรัฐบาลไทยของคุณแม่น้อยนะครับ แม่น้อยกับให้แปดชุดเหมือนเดิมนะครับสำหรับแนวทาง 2 ตัวนะครับ จะมี 7 4 9 6 6 5 2 0 และ 26 เป็นชุดเน้นนะครับ
ค่ะ
ตัวกันนะครับจะมี 6 6 6 6 3 2 และ 97 นะครับสำหรับแนวทาง 3 ตัวนะครับแม่น้อยเพิ่นให้มา 3 ชุดนะครับแม่น้อยเพิ่นว่ามันใจ 6 ตรงมากคุณนะจะมี 6 5 6 6 0 6 และ 126 นะครับ
ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่อง แล้วก็ขอบคุณแม่น้อยนะคะ ที่แบ่งปันทั้งตำลาวแล้วก็ตำไทยมาฝาก FC
อันนี้ขนมไทยไม่น้อย
วันนี้ขอให้ทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆอันนี้จะเป็นตำไทยนะคะท่านผู้ชมวันที่ 2 มกราคม พศ 2568 จ้าแม่
อ่ะแคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย
ขอบคุณหลาย ๆค่ะแม่
ของคุณแม่น้อยนะครับ
ให้โชคๆมันๆเด
ขอบคุณค่ะ ขอบคุ้ณค่ะอ่ะแม่ถ่ายรูปจังหน่อยได้แม่เงย
อปีใหม่ล่ะ
อ่ะสำหรับตำลาวไม่น้อยวันนี้นะครับ
นะขึ้นหนึ่งสองสาม โอเค
ให้แคปหน้าจอไว้นะครับจะจะมีเจ็ด
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ